เด็กหนุ่มผู้เป็นรักแรกของโมโมะที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องภูตผี จนได้มีโอกาสพบเจอกับเรื่องราวสุดลี้ลับด้วยตนเอง ชายผู้เป็นมนุษย์ที่เหล่าวิญญาณ ต่างมองว่าเป็นภาชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งภายในเรื่องดันดาดัน ชายผู้มีพรสวรรค์ที่สามารถควบคุมพลังจิตจากภายใน จนสามารถบังคับใช้พลังของเนตรปีศาจวิญญาณที่เหล่ามนุษย์ ต่างกล่าวขานว่าเขาคือเทพ และชื่อของหนุ่มผู้มากไปด้วยพรสวรรค์ผู้นี้ก็คือจิน หรือจิจินั่นเองครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละคร ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าจิจิ ซึ่งเริ่มน่าจะมามีบทบาทในช่วงท้ายๆของดันดาดันซีซั่นที่ 1 ก่อนที่เขาจะกลายเป็นตัวละครหลักสำคัญในอนิเมะดันดาดันซีซั่นที่ 2 ครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคต ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอย ผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากรูปร่างก่อนเลยนะครับ ตัวจิจิเนี่ยจะเป็นผู้ชายหล่อ สูง หุ่นดี ซิกแพคแน่นๆ กล้ามนี่เป็นมัดๆ บอกเลยว่าสาวคนใดได้เห็น จะต้องมีใจอ่อนระทวยกันบ้างครับ จิจินั้นจะมีผมสีน้ำตาลแดง บวกกับดวงตาสีน้ำตาล เจาะหูทั้งสองข้าง โดยลักษณะของต่างหูนั้นจะเป็นทรงกลมสีน้ำเงินครับ ที่สำคัญเลยคือตัวจิจิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีกล้วยใหญ่มาก ใช่ครับ ฟังไม่ผิดกล้วยจุดยุทธศาสตร์ตรงนั้นนั่นแหละ เพราะตัวเซโกะยายของโมโมะเนี่ยเคยออกปากชมจิจิตอนที่ได้เห็นเลยนะครับว่าแจ่มจูหรือมีจูที่แจ่มมาก บอกเลยว่าถ้าเนื้อหาในส่วนนี้ได้กลายเป็นอนิเมะเมื่อไหร่น่าจะได้เห็นโดจินตามมาติดๆแน่ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงลักษณะนิสัยของจิจิกันบ้างนะครับ จิจิเนี่ยจะเป็นเด็กหนุ่มที่ร่าเริงแจ่มใส มีนิสัยดีเป็นมิตรกับทุกคน ขี้เล่นบ้าง แต่ก็ไม่ขี้หยอดนะ ขี้เล่นในที่นี้ก็คือแบบเล่นเอาขำๆอ่ะไม่ได้หยอดแบบว่าเฮ้ยเธอ ฉันรักเธอมากเลยนะ จะส่งไปแบบขอเบอร์หน่อยได้ไหมคนสวย ถ้าไม่ได้เบอร์ของเธอเนี่ยฉันคงหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแน่ๆ แต่คือมันไม่ได้ไปหยอดนะ มันไปเล่นด้วย ใครคุยคือมันคุยหมด ไอ้นี่ไม่มั่วแต่ทั่วถึงครับ ติดชอบทำท่าทางบวกหน้าตาที่ดูปัญญาอ่อน แต่กลายเป็นว่าไม่มีสาวๆคนไหนรู้สึกว่าจิจิดูปัญญาอ่อนเลยแม้แต่น้อยครับ คือแม่งเป็นคนที่หล่อชนิดว่าต่อให้มึงทำหน้าตาปัญญาอ่อนคนก็ยังรู้สึกว่ามึงหล่ออาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยแหละมั้งครับ เลยทำให้ตัวคนรอบข้างของจิจินั้น มักจะชอบหัวเราะออกมา ตัวจิจิเนี่ยยังมีนิสัยขี้สงสารชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่ชอบทำตัวเป็นภาระด้วยนะครับ ตัวจิจิจะเริ่มรู้สึกแย่มากๆเลย ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นภาระให้กับคนอื่นอยู่ครับ คือเขาก็ยังมีสามัญสำนึกที่ดีอะนะ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงอีเวนต์เนตรปีศาจหรืออีเวนต์สัญญาของลูกผู้ชายครับ ส่วนเรื่องคนที่ชอบเนี่ยจิจิเหมือนจะมีนะครับ จากที่เราติดตามเนื้อเรื่องกันมาดูเหมือนว่าจิจิน่าจะแอบชอบโมโมะอยู่ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆ ที่ตัวจิจิเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่า เริ่มจากอีเวนท์ที่ 1 ที่มีชื่อว่าจิจิ ในวัยเด็กนั้นจิจิเนี่ยเคยเป็นเพื่อนของโมโมะนะครับและยังเป็นรักแรกของเธออีกด้วย ด้วยความไม่รู้ครับจิจิเนี่ยเลยเผลอไปล้อโมโมะที่ทำท่าทางแปลกๆจนทำให้ตัวเธอนั้นต้องไปทะเลาะกับเซโกะในเวลาต่อมา ซึ่งเรื่องการทะเลาะนั้นเนี่ยก็บานปลายมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเลยครับก่อนที่ตัวจิจินั้นจะย้ายไปยังที่อื่นกับครอบครัว ก็คือตัวจิจิชอบที่อยู่แบบในป่าในเขาอะไรแบบนี้ชอบธรรมชาตินะแล้วครอบครัวก็ได้ที่อยู่ใหม่แนวนั้นพอดีจิจิก็เลยต้องย้ายไปด้วยนะครับจนเวลาเนี่ยได้ล่วงเลยผ่านไปจิจิและครอบครัวได้ไปเช่าบ้านของตระกูลคิโต้อยู่ครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันก็ปกติดีนะจนตัวจิจิเริ่มเห็นวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่งที่มักมาวนเวียนอยู่ใกล้เขาครับและหลังจากนั้นพ่อกับแม่ของจิจิก็เริ่มมีสภาพที่แย่ลงถึงขนาดที่ว่าจะแขวนคอตัวเองตายกันเลยแหละครับแต่ตัวจิจิที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็สามารถช่วยทั้งคู่ไว้ได้ทันเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วจิจิจึงตัดสินใจไปตามหาหมอผีเพื่อมาทำการปัดเป่าวิญญาณร้ายในบ้านหลังนี้ครับแต่ทว่าในบรรดาหมอผีที่มาทั้งหมด5คนมี3คนครับหลังจากทำพิธีให้กับจิจิเสร็จก็คิดสั้นปลิดชีพตนเองตายก่อนที่ตัวจิจิจะหมดทางเลือกแล้วครับเพราะไม่ว่าจะเป็นหมอผีคนไหนก็ไม่สามารถจัดการกับเจ้าวิญญาณร้ายนี้ได้เลยพวกหมอผีเนี่ยก็เลยแนะนำให้ตัวจิจิไปหาหมอผีที่มีนามว่าอายาเซเซโกะหรือก็คือคุณยายของโมโมะนั่นเองครับอีเวนต์ถัดมาเนตรปีศาจตัวจิจินั้นได้ติดต่อมาหาเซโกะเพื่อจะขอมาพักอาศัยอยู่ด้วยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งตัวจิจิเองก็จะมาเพื่อคุยให้เซโกะทำการช่วยปัดเป่าวิญญาณร้ายที่บ้านให้ด้วยครับจนได้มาเจอกับพวกโมโมะที่เพิ่งต่อสู้กับพวกเซอร์โปเสร็จมาได้ไม่นานมากนักหลังจากเจอกันครับจิจิก็ทำการขอโทษโมโมะสำหรับทุกเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีไว้พร้อมทั้งยังไปเป็นนักเรียนในห้องเดียวกันจนสร้างเสียงฮือฮาไปยกใหญ่เลยแหละครับซึ่งตัวจิจินั้นก็พยายามดูแลโมโมะให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีตแต่ทว่าการทำอะไรบางอย่างมากไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีมากนักนะครับคือโมโมะก็โอเคแหละที่ตัวจิจิเนี่ยมาดูแลดีแต่ว่าบางทีมันก็มีคนหึงไงครับใช่ครับโอคารุนเนี่ยหึงโมโมะสุดๆเลยและเมื่อถึงวันที่ต้องออกเดินทางไปยังบ้านจิจิคนที่ต้องไปปราบผีด้วยกันนะครับก็จะมีโอคารุนโมโมะแล้วก็จิจิส่วนคุณยายเซโกะไม่ได้ไปด้วยครับโดยเธอเนี่ยได้ให้เหตุผลว่าการที่จู่จิจิสามารถสัมผัสหรือเห็นวิญญาณได้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับรูปปองแปงของโอคารุนก็ได้เพราะงั้นถ้าให้พวกโมโมะไปดูเองเนี่ยน่าจะดีกว่าครับซึ่งในระหว่างการเดินทางมานั้นตัวจิจิก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับโอคารุนครับและตัวเขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าเผลอไปทำให้ตัวโอคารุนเนี่ยชอบโดยไม่รู้ตัวแบบสนิทใจอยากเป็นเพื่อนด้วยไม่ใช่แนวใจเกเรนะครับเนื่องจากตัวจิจิเนี่ยชอบเรื่องแนวลึกลับเหมือนกันโอคารุนก็รู้สึกว่าเหมือนได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงน่าจะ feel เดียวกันเหมือนกับตอนที่เขาอยากคุยเรื่องลึกลับกับโมโมะครับซึ่งเมื่อทั้ง3ได้เดินทางมาถึงบ้านของจิจิเป็นที่เรียบร้อยนะครับโมโมะเนี่ยก็เริ่มทำการตรวจสอบบ้านหลังนี้จนมั่นใจแล้วว่าน่าจะต้องรอตอนกลางคืนนะวิญญาณเนี่ยน่าจะโผล่มาแล้วค่อยเริ่มปัดเป่าตอนนั้นก็ได้ นางเนี่ยก็เลยขอตัวออกไปแช่น้ำพุร้อนก่อนครับทำให้เหลือแค่จิจิมานั่งเล่นบอลกับโอคารุนโดยตัวจิจิเนี่ยก็ได้สารภาพเรื่องโมโมะไปด้วยนะครับซึ่งตัวโอคารุนก็สารภาพเช่นกันอารมณ์เหมือนแข่งกันสารภาพว่าชอบโมโมะตรงไหนอะไรประมาณนั้นซึ่งสุดท้ายแล้วก็จบลงด้วยการที่ทั้งคู่เนี่ยจับมือคืนดีกันแบบลูกผู้ชายนะครับก่อนที่ตัวโอคารุนจะสังเกตเห็นจุดแปลกๆของบ้านจิจิที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบไปตรวจสอบจนพบว่าโครงสร้างบ้านเนี่ยมันมีจุดที่แปลกจริงๆด้วยเขาเลยเริ่มหยิบค้อนมาและทุบผนังห้องนั้นครับจนพบว่าห้องนั้นเนี่ยมันเป็นห้องเปล่าแต่เต็มไปด้วยยันที่ดูน่ากลัวมากเลยนะแต่ก่อนจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมพวกคนจากตระกูลคิโตก็มาซะก่อนครับแล้วทั้งสองเนี่ยก็ถูกพวกมันทำร้ายจนสลบแต่ก็โชคดีที่โมโมะมาช่วยไว้ได้ทันเวลาจนตอนที่โมโมะกำลังจะแย่จิจิกับโอคารุนที่ได้สติขึ้นมาหลังจากน่วมตีนไปสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ทำการพาไอ้พวกตระกูลคิโตตกลงมายังเขตแดนของเจ้าหนอนมรณะยักษ์มองโกเลียซึ่งหลังจากนี้เนี่ยตัวจิจิจะต้องรับหน้าที่เป็นตัวแบกเลยนะครับเนื่องจากตัวเขาต้องคอยกันไม่ให้โอคารุนกับโมโมะฆ่าตัวตายจากคลื่นปลิดชีพของเจ้าหนอนมรณะรวมไปถึงยังต้องคอยหยิบทั้งสองคนหลบหนีการโจมตีจากเจ้าหนอนอีกก่อนที่จะมีการเฉลยความจริงว่าเนตรปีศาจนั้นคอยปกป้องจิจิมาตลอดครับเขาเนี่ยไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้พ่อแม่จิจิอยากฆ่าตัวตายต้นเหตุจริงๆเนี่ยคือเจ้าหนอนมรณะต่างหากแต่ถึงอย่างนั้นตัวยายเทอร์โบเนี่ยก็ได้เตือนจิจิไปครับว่าอย่าไว้ใจเนตรปีศาจมากเพราะมันเนี่ยอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมก็ได้แต่ตัวจิจิก็ไม่สนใจครับเขารีบรุดลงมายังชั้นล่างสุดของสิ่งปลูกสร้างหลังจากที่ตัวเขานั้นได้รับความทรงจำในวัยเด็กหรือในช่วงตอนมีชีวิตของเนตรปีศาจอยู่จนในที่สุดเขาก็ได้พบร่างเดิมของเนตรปีศาจที่ได้ถูกผูกติดไว้กับเสาบูชายันมนุษย์ในตอนนั้นตัวจิจิได้ยอมรับเนตรปีศาจและบอกว่าจะเป็นเพื่อนให้ทำให้เนตรปีศาจสามารถยึดร่างของจิจิมาได้โดยเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงให้ทุกคนไปติดตามกันต่อในการเดินทางของเนตรปีศาจแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหลังจากจบศึกในครั้งนั้นตัวจิจิเนี่ยบทหายไปยาวเลยเขาจะโผล่มาอีกทีในตอนที่ตัวทาโร่เผลอกินของร้อนเข้าไปจนทำให้ร่างของเขานั้นสลับกับเนตรปีศาจครับซึ่งเงื่อนไขการสลับนั้นก็คือถ้าโดนน้ำเย็นเนตรปีศาจจะเป็นคนใช้ร่างถ้าโดนน้ำร้อนจิจิจะเป็นคนใช้ร่างครับและด้วยเหตุผลนี้เองเลยทำให้ตัวจิจิไม่สามารถไปโรงเรียนได้เพราะอาจจะทำให้คนอื่นเกิดอันตรายขึ้นได้ครับจนตัวเซโกะเนี่ยต้องเรียกเหล่าฮายาชิมาร่วมในพิธีปัดเป่าเพื่อจะทำการไล่เนตรปีศาจออกมาจากร่างของจิจิและค่อยกำราบมันทิ้งครับแต่ทว่าตัวจิจิก็บอกกับเซโกะไปว่าน้องเนตรปีศาจเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะซ้อมเต้นตลอดมาทั้งชีวิตสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เต้นพอถูกเอาออกมาก็กลายเป็นเครื่องบูชายันตอนนี้ก็กลายเป็นวิญญาณไปแล้วตายไปแล้วครั้งหนึ่งจะให้ตายอีกหรือไงแบบนั้นน่าสงสารออกผมยอมทำทุกอย่างก็ได้ครับคุณยายเซโกะผมจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังผมจะพยายามไม่โดนน้ำเย็นเพราะงั้นได้โปรดอย่าฆ่าเนตรปีศาจเลยนะครับเซโกะที่ยินแบบนั้นครับก็เข้าใจเจตนารมณ์ของตัวจิจิดีเลยบอกว่าเธอตัดสินใจที่จะยอมรับให้เนตรปีศาจเป็นหนึ่งในครอบครัวอายาเซ อีเวนต์ถัดมาสัญญาของลูกผู้ชาย เรื่องเนี่ยมันจะจบลงอย่างสวยงามใช่ไหมครับจิจิได้ไปเจอพ่อกับแม่ที่เริ่มฟื้นตัวแถมตัวเนตรปีศาจเนี่ยก็ยังไม่ถูกปัดเป่าด้วยแต่ในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลยครับเพราะว่าตัวเนตรปีศาจยังคงอาละวาดอยู่ทุกครั้งที่เกิดการสลับตัวกับจิจิแม้ต่อให้เหล่าผู้ใช้พลังภูตผีมารวมตัวกันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการจะกำราบเนตรปีศาจลงได้แถมบ้านของเซโกะเองก็พังยับเยินเซโกะจึงทำการสอนให้จิจิควบคุมพลังของตนที่อยู่ภายในหรือที่เรียกว่าพลังจิตเพื่อให้คอยสกัดเนตรปีศาจเอาไว้ซึ่งตัวจิจิเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ไวและทำได้ดีเพราะถ้าเกิดเป็นน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยตัวจิจิสามารถควบคุมได้เลยครับไม่ให้เนตรปีศาจออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำที่เย็นจัดเนี่ยก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งครับจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่เนตรปีศาจได้โผล่ออกมาและเกือบเผลอฆ่าโมโมะไปนั่นจึงทำให้ความสัมพันธ์ของตัวจิจิกับโอคารุนเริ่มแย่ลงครับเพราะโอคารุนเองก็เริ่มไม่ชอบจิจิมากๆเพราะว่าตัวจิจิไปทำร้ายคนสำคัญของโอคารุนเข้าคือโอคารุนก็เข้าใจแหละครับว่าจิจิไม่ได้ตั้งใจมันเป็นฝีมือของเนตรปีศาจแต่ว่าถ้าเกิดยังมีจิจิหรือเนตรปีศาจอยู่เนี่ยยังไงเหตุการณ์แบบนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นอีกครับจิจิก็ยอมรับความจริงในส่วนนั้นครับเลยตัดสินใจที่จะยอมปัดเป่าเนตรปีศาจก็ได้แต่ทว่าเมื่อถึงวันปัดเป่าครับในตอนนั้นตัวโอคารุนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกความในใจทั้งหมดของตัวเองออกมาพร้อมทั้งบอกกับจิจิว่าเขาจะกำราบเนตรปีศาจให้กับจิจิเองเพราะงั้นความตั้งใจของจิจิที่อยากจะช่วยเนตรปีศาจไว้เขาจะทำให้มันเป็นจริงครับจิจิเริ่มรู้สึกมีความหวังอีกครั้งกับสายตาของโอคารุนและเขาก็ได้บอกกับโอคารุนไปว่าโอคารุนฝากทุกอย่างด้วยนะแล้วจิจิก็ทำการสลับตัวกับเนตรปีศาจซึ่งผลสรุปสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวโอคารุนครับที่สามารถกำราบเนตรปีศาจมาได้และทำข้อตกลงกับมันจนทำให้มันตัดสินใจว่าจะไม่อาละวาดไปมั่วซั่วและให้ตัวจิจิสามารถชีวิตของตัวเองได้ตามปกติเลยครับและหลังจากที่เรื่องราววุ่นๆได้จบลงตัวจิจิก็ได้ไปอยู่กับครอบครัวครับก่อนที่เขาจะกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะช่วยซ่อมบ้านให้กับเซโกะแต่พอตัวจิจิกับครอบครัวมาถึงบ้านของเซโกะก็ปรากฏว่าบ้านของเซโกะเนี่ยได้ถูกซ่อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วจาก nano skin ของคุณลูดิสก่อนที่จะปิดฉากอีเวนต์อย่างสวยงามโดยการที่จิจินั้นไปโรงเรียนกับโมโมะและถามว่าโมโมะเนี่ยมีคนที่ชอบแล้วหรือยังก่อนที่ตัวจิจิจะถูกสาวๆมาห้อมล้อมไว้และเผลอแดกน้ำเย็นจนสลับร่างกับเนตรปีศาจแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีการทำร้ายใครและก็เสื้อผ้าไม่ขาดด้วยนะครับกูละหัวจะปวดแต่ละมือแต่ละเดแล้วก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นคือพลังและความสามารถสำหรับตัวจิจินั้นจะเป็นมนุษย์ที่มีทักษะด้านกีฬาหรือพูดง่ายๆคือมีพลังทางกายภาพสูงมากๆเลยครับตัวเขานั้นสามารถใช้พลังภายในที่เรียกว่าพลังวิญญาณของตนและยังฝึกจนสามารถดึงพลังของเนตรปีศาจออกมาทำท่าคาเมฮาเมฮาหรือท่าที่คล้ายกับท่าพลังคลื่นเต่าอะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวจิจิสามารถปล่อยได้พลังคลื่นอย่างเดียวใช่ไหมแต่หลังจากที่เขาได้เรียนรู้เทคนิคบางอย่างมาจากตัวเซโกะที่ฝากให้โอคารุนมาบอกกับทุกคนนะครับจิจิเนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนพลังการโจมตีคลื่นเต่าอันนั้นให้กลายเป็นคลื่นเต่าแบบเกลียวที่มีความสามารถในการทะลุทะลวงทุกอย่างแม้ต่อให้เป็นเอเลี่ยนที่เป็นเผ่าพันธุ์สปีชีส์สูงหรือจะมีชุด battle suit ที่แข็งแกร่งขนาดไหน แต่ถ้าโดนคลื่นพลังเกลียวนี้ของตัวจิจิไปแล้วก็บอกเลยว่าแหลกสลายหมดครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งอันนี้ก็นับว่าเป็นความสามารถเหมือนกันนั่นแหละนั่นก็คือตัวจิจิสามารถสลับร่างกับเนตรปีศาจได้ด้วยการใช้น้ำร้อนและน้ำเย็นนั่นเองครับและนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของจิจิเด็กหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อในเรื่องลี้ลับแต่ดันกลับมีร่างกายและพรสวรรค์ที่จะทำให้ตัวเขานั้นกลายเป็นผู้ใช้พลังที่แข็งแกร่งแห่งโลกดันดาดันครับเป็นไงบ้างครับผมกับประวัติการเดินทางทั้งหมดของจิจิหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเจ้าจิจิกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รับชมประวัติการเดินทางของตัวละครจากเรื่องดันดาดันหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจก็สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ผ่านตรงที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันทีในคลิปหน้าสกิจกันครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่